อากาศสดชื่นมากครับฝนตกเมื่อคืน แบบโอ้โหตกแรงแล้วก็ ทำให้ ผ้าเต็นท์ผมปลิวเลยเมื่อคืน ผ้าเต็นท์คลุมรถนะ ยินดีต้อนรับเห็นไหมครับ นี่เจ้าหน้าที่อยู่นี่แหละ นี่ หน่วยพิทักษ์ป่าหนองใหญ่
ใครรักธรรมชาติมาตรงนี้ไม่ผิดหวัง ธรรมชาติตั้งแต่ทางเข้า <laughs> แล้วว่าเนาะ
<laughs> สุดยอด ตั้งแต่ทางเข้ามา เนี่ย
ถ้าไปจังหวัดไหนแล้วเราก็ไปแบบเรียนรู้ว่าตรงนั้นมันเป็นอย่างนี้ตรงนี้มันเป็นอย่างนั้น
ใช่
มันก็ได้รู้
ดี
ขนาดพ่ออยู่ชัยภูมิพ่อยังไม่รู้เลยว่ามีที่นี่
ยัง สมัยนั้นเนาะสมัยนั้นจะสนใจอะไรแล้ว
ใช่ไหม แม้กระทั่งพ่อก็เพิ่งมารู้ตอนที่ว่าแม่ไปเห็นเขา
ใช่
ชัยภูมิมีผาส่งตะวันด้วยนะมีเหรอ เรายังคิดทีแรกคิดว่าเป็นผาอะไรนะที่อยู่นู่นเอ้าพอมันขึ้นมาผาส่งตะวันชัยภูมิก็เลยเข้ามาดู
ใช่ เออ เข้าวงการนี้แล้วก็ทีนี้ก็ ชอบไง ชอบเที่ยวป่าเที่ยวเขาไง ชอบป่าชอบเขาชอบเราด้วยนะเขาบอก
ก็บอกกันด้วยนะ
ชอบเบาเซมด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะคะ
<laughs>
บ่าวเซมพากินพาเที่ยว
ฝากกดไล ค์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจก็พอแล้วล่ะ แค่นี้เบาเซมก็ดีใจแล้ว
บ่าวเซมพากินพาเที่ยว กับบ่าวเซมบ้านสวน
<laughs> เขาบอกว่าขึ้นไปอีกไกลไหม
50 เมตร
หืม
500 เมตรครึ่งกิโล นี่ไงลูกศร
นั่นไง ป้ายไว้อยู่ นี่ไงจะถึงแล้วเห็นสว่างสว่างแล้ว
อืม เห็นหน้าผาไอ้สว่างนี่คือหน้าผาแสงมันขึ้นนะว่า
อืม ใช่ครับ อ่า
เจ้าหน้าที่
อ่า
เขาจะเปิดกระจกก็ได้
ไม่ <laughs> ไม่ได้เปิดเลย นี่ไงถึงแล้ว
อืม
นี่ไงครับถึงแล้วครับผาส่งตะวันจังหวัดชัยภูมิ บ้านผมเองบ้านผมเองพี่น้องบ้านผมเองครับชัยภูมิ นี่เราหาที่จอดนอนกี่ทีเนี้ย
เหมาลานแน่
ตรงไหนอะ
<laughs> ไปทางหลังเข้าได้เลยพวกเรา
ไปตรงนู้นตรงนู้นไม่ใช่ตรงนี้หรอก น่าจะตรงนู้นเดี๋ยวพ่อไปดูก่อน ใช่ไหม
นี่แหละตรงนี้แหละตรงนั้นเขาไม่ให้กางเขาให้กางเต็นท์
อ๋อตรงนี้กางเต็นท์เหรอ
ที่ว่าน้องมันบอกว่าเขาไม่ให้เข้าไปอ่ะ
อืม
นี่แหละ
รถจะมีจากช่วงนี้
เออนี่แหละ เราไปถอยเขาได้เลยตรงนี้ นี่เนี่ยเอามงโต๊ะนี่เลยแถวแถวโต๊ะนี่ก็ได้ด้วย นี่มองว่างของ
เออ เหมาร้านแล้ว
<laughs> ตรงไหนก็ได้หมด
อ๋อนู่นก็ได้นี่ก็ได้
ได้หมดเลือกเอาเลย
อ่ะจอดก่อน
นู่นน่ะตรงนู้นมีโต๊ะนะพ่อห้องน้ำอยู่ไหนดูห้องน้ำก่อน
ไป นี่นี่แม่ แม่ นู่นห้องน้ำอยู่นู่น
ไหน
นู่น
ไปทางโน้นพ่อ เนี่ยไปทางโน้นเข้าห้องน้ำ
ไปดูดิ
เราขี่วนก่อนก็ได้ตรงไหนเหมาะเราก็จะได้นี่
ไป อ๋อมันเป็นหุบเขา
อืม
หุบเขา ผาส่งตะวันตรงนี้เป็นหุบเขา
เนี่ยเลือกนอนได้เลย
ไงห้องน้ำ นู่น
หนุ่มห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำเก่าแน่เลย
อืม
หนุ่มโต๊ะ
น่าจะเข้าได้มั้ง
อืม
หรือไม่ได้ไม่รู้
นี่พ่อตรงนี้แน่เลย ไม่ได้แล้วห้องน้ำเก่าตรงนี้
อ๋อตรงนี้เป็นป้ายไงเห็นไหม
อืม
มันก็มาจอดเยอะอยู่ตรงเนี้ย
อืมนี่แหละแม่เห็นเขามาจอดแถวๆนี้กัน
เหมาลานครับผมนี่ ผาส่งตะวันนะครับ <laughs> ไม่มีใครมากางเต็นท์ไม่มีใครมาจอดนอนเลยนะครับมีผมอยู่คันเดียวนะครับ มาจอด ที่ผา ส่งตะวันที่ชัยภูมิครับผม วันนี้มันเป็นวันอังคาร เลยไม่ค่อยมีคนมานะครับ ถ้าเป็นวัน เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดอ่ะเจ้าหน้าที่บอกว่ามีมาอยู่นะ ครับ นี่ห้องน้ำเก่า ห้องน้ำเก่าตั้งแต่นานแล้วล่ะ ตรงเนี้ย ก็ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ก็สำหรับใครที่แบบ ไวๆ <laughs> ตรงนี้ไป เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำใหม่กันครับ ห้องน้ำสะอาดอยู่นะ ใช้ได้อยู่ นี่ห้องน้ำเก่า เดี๋ยวไปดูห้องน้ำใหม่กัน วันนี้สงสัยคงจะได้เหมาลานเนี่ย ดูท่าทางอ่ะ <laughs> นี่ก็จะ5 โมงแล้วเนี่ยดูดิ ไม่มีใครขึ้นมาเลย สงสัยเพื่อนๆหลายคนคงจะเคยเหมาลานนั่นแหละตรงเนี้ย แต่เสาร์อาทิตย์คงจะมีคนเยอะ วันนี้เรามาวันธรรมดา นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดอยู่นะ ใช้ได้ห้องน้ำน่าจะสร้างใหม่ดูท่าทาง ยังใหม่ๆอยู่เลยนะห้องน้ำนะ เนี่ย ทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงนี่เป็นห้องน้ำผู้ชาย เราไปดูห้องน้ำผู้ชายก่อน สะอาดสะอ้านดี ดู นี่มีห้องน้ำแบบ มีห้องอาบน้ำ2-3 ห้องเลยนะ เนี่ย เห็นไหม ห้องอาบน้ำของผู้ชาย นี่มีนั่งมีนั่งมีนั่ง เนี่ยมียืน มียองยอ นั่งยองยอ โอเคอยู่นะสะอาดสะอ้านดีครับนี่ ห้องน้ำผู้ชายเนี่ยนี่แผงโซลาร์เซลล์ตอนกลางคืน สงสัยคงจะใช้ไฟตรงนี้แน่นอนสว่างนะเนี่ย นี่สำหรับห้องคนพิการนะครับนี่ ก็ โอ้ห้องน้ำผู้หญิงใหญ่กว่าเนี่ย นี่ห้องน้ำผู้หญิงนะครับ ใหญ่โอ้นุ่นน้ำอ่ะแท่งน้ำของเขาเยอะเลย นี่ห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำผู้หญิงใหญ่กว้าง นี่ มีห้องน้ำอาบน้ำ4 ห้องเลยนะห้องผู้หญิงอะ นี่ครับนี่นะ นี่คือหน่วยพิทักษ์ อุทยานทรัพย์ใหญ่ นะครับผม ไอ้ซับลังกาเขาเขียนไว้ตรงนั้นเฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นของทรัพย์ใหญ่ นะครับ หน่วยพิทักษ์ ทรัพย์ใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปดูโรงอาหารทีเนี้ยโรงอาหารตรงนี้ก็คือคล้ายๆแบบว่าเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวมานั่งกินใครอยากจะนั่งกินตรงนี้ก็นั่งกินได้สบายปลั๊กเสียบไม่รู้ว่าจะมีไฟหรือเปล่าอ๋อเห็ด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 แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่งมาตัดต้นหญ้าแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงมีนี่จองโอ้ถ้าใครอยากจะมาแบบพักผ่อนเป็นครอบครัวนะครับเนี่ยจองครัวได้เลย
เขามีเบอร์โทรจองครัวก็ได้
นี่ มีเบอร์โทรด้วย
อันนี้เบอร์โทรจองห้องบ้านพักคืนละ 500
เออ นี่คือจองครัวได้เลย
เบอร์โทร
เออ
จองห้องพัก
แจ๋วเลยนี่คือที่ไว้สำหรับ
เขามีนี่ให้มีที่เสียบปลั๊กให้
มีปลั๊กให้ด้วยไปเดี๋ยวเราจะไปดูห้องพักกัน
ก็ที่ยาวๆนี่เป็นของเจ้าหน้าที่
อ๋อเหรออ๋อก็แปลว่า
1 2 3 4 5 6
แบบนี้แบบนี้แบบนี้เพื่ออ๋อหลังนึงเนี่ยมันเป็นสองอย่างนี้อืมอ๋อเออดีนะอืมเออห้องละเท่าไหร่นะ500คืนหนึ่งอะ500
เราพักที่นี่น้องเจอเป็นของคนด้วย
อืมโอ้ดีนะหนึ่งสองสามสี่แปดห้องเลยนะเนี่ยแปดห้องเลยนะอ่าเนี่ยแปดห้องเลยครับถ้าใครอยากจะพักบ้านพักนะสบายโอ้หลังห้องมีแอร์ด้วยนะดูดิหรือว่าเป็นห้องของเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นห้องแอร์มาดูดิมีแม้กระทั่งพริกนู่นนะโอ้ฝั่งนี้มีแอร์นะนี่ไงอุ้ยสวยนะดีนะห้องแอร์นี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ดูนะน่าจะหลักเนี่ยดูดิฝั่งนี้เป็นแอร์ฝั่งทางเนี้ยฝั่งทางนู้นเป็นธรรมดาน่าจะเป็นพัดลมเปล่าเออเรานอนนี่ทุกคืนไปเลย <laughs> โอ้แจ๋วเลยอ่ะ ดีนะครับนี่ ตรงนี้เป็นแอร์เลย ดีมาก ใคร สำหรับพวก แขกที่อยากจะมาจอด รถตรงนี้แล้วก็นอนตรงนี้เลยเนาะ ง่ายเลย อ่ะ อากาศดีมากเลยนะ
ใช่ ถ้าใครชอบสงบ
เดี๋ยวต้องมาบริการสักวันแล้วเรา ขับมอไซค์มา
ใครชอบ
ใกล้ๆขับมอไซค์มา
สงบสงบอะโอเค มาเดิน
ใช่
ขับมอเตอร์ไซค์มา
จากกรุงเทพมานี่ก็หลายกิโลอยู่
กิโลได้3 ชั่วโมง
ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้กันไป
กางเต็นท์ที่นี่
เอาลานกางเต็นท์มีก๊อกน้ำบริการด้วย ลานกางเต็นท์ตรงนี้ไฟโซลาร์เซลล์อย่างแจ่มเลยนะตอนกลางคืน ไม่ไหลต้องไปเปิดตรงนู้นก่อน ถ้ามีคนมาเจ้าหน้าที่เขาคงจะมาเปิดนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่มาโอ้ตรงนี้เป็นลานหญ้า กว้างอยู่นะ สำหรับกางเต็นท์นะ สวยครับสวย อากาศร่มรื่นมาก เย็นสบายเลย ดูดิ
ไปโซลาร์เซลล์ที่มีตลอดเลย
มี
กางเต็นท์โอเคเลยอะ พอๆกันกับผาไอ้ผาเก็บตะวันที่ไหนนะพ่อที่นั่น
ที่ไอ้ วังน้ำเขียว
ใช่วิวแต่วิวเขาเปิดได้ดีกว่า ต้นไม้ไม่บังเท่าไหร่
นี่ไง
เขาแบบโหกางเต็นท์ได้ดีมาก
นี่ไงนี่ไงก็โอเคนะ เนี่ย
บรรยากาศกางเต็นท์ที่สุดเลย
เขาเอารถมาจอดตรงไหนอะตรงนี้เหรอ ขึ้นมาตรงนี้เหรอ
ไม่เขาไม่ให้ขึ้น
เอาแล้วเขาถ่ายรูปยังไง
เขายืนมายืนถ่ายถ้าเขาจอดก็คงจอดอยู่ เขามายืนถ่ายตรงนู้นแหละที่เขาไปเอารถไปถ่ายตรงเราจอด ตรงนี้เขามายืนถ่ายเฉย
อ๋อนี่ไงตัวตรงนี้ก็สวยนะแม่
สวย
เอารถมาจอดตรงนี้ได้เปล่าเนี่ย
เขาไม่ให้ เขาไม่ให้
เขาบอกยัง
เขาไม่ได้บอก
เหรอ
แต่ตรงเขาเขียนไว้ตรงนั้นไง
ห้ามยานพาหนะเข้า
ใช่
ยานพาหนะเข้าเขาก็ไม่ได้ให้จอด โอ้โหสวยนะดูดิ
สวย วิวสวย
โอ้ ดูมาดูวิวนี่มา ดูดิ วิวสวยมาก ดูดิ ดูวิวทิวทัศน์วิวทิวทัศน์มีแต่ภูเขาเลยดูดิ สวยมากเลยอ่ะเนี่ย ถ้าเมฆไม่บดบังนะตะวันก็จะตกลงตรงเนี้ยให้เราเห็นนะ เนี่ยครับเนี่ยเห็นป่ะตรงแดงๆน่ะเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย ตะวันก็จะตกลงตรงเนี้ยให้เราเห็นเลยเนี่ย คือกั้นไว้นี่ตรงนี้พอนะไม่ให้ลงไปนู่นนะลงไปนู่นเดี๋ยวตกหน้าผานะครับ <laughs> เนี่ย สวยมากเลยครับดูดิ
สวยสวย
สุดยอดเลยอ่ะ
ไม่ผิดหวัง ถ้าใครชอบความเงียบสงบที่นี่ไม่ผิดหวังเลย
วันนี้ผมสงสัยผมกับภรรยาคงจะเหมาลานกัน มาจอดคันเดียว ไม่มีใครขึ้นมาเลย มีคนขึ้นมาแล้วก็ลงขึ้นมาแล้วก็ลงตอนเราขึ้นมาทางนะ ขึ้นมาแล้วก็ลงแต่เราอ่ะขึ้นมาแล้วก็นอนเหมาลานครับวันนี้น่าจะ <laughs> ดูท่าทางแล้ว <laughs> โอเคอยู่เหมาร้านก็บ่เป็นอย่างดอก ฝนตกครับพี่น้องครับฝนตก เต็มเต็มเลย มานอน อยู่ที่ผาเก็บตะวันเฮ้ยผาส่งตะวัน ฝนตก สองครั้งแล้วเนี่ย วันเนี้ย ฝนนะ
ถึงไม่บางคนเขาไม่ค่อยชอบเลยนะหน้าฝน
อืมใช่ดิ
ถึงแม่ที่แม่นี่คือถ้าเต็นท์แม่ก็ไม่เอาเหมือนกันนะเพราะฝนตก
อืม
แต่อย่างของเรานี่มันอยู่สูงไงแม่เลยไม่
สายเต็นท์นี่ก็ ต้อง
หน้าหนาว
หน้าฝนก็ต้องทำใจหน่อย
เป็นผู้ประสบภัยแหละ
อ่า
ผู้ใดก็ทำ
เอาอย่างเราวันนี้ยังโดนเลย
<laughs>
เต็มเต็ม ไปเก็บของกันเรา
เก็บของกันแล้ว
ให้เดินทางไปต่อ
ไปน้ำ
มานี่ต้องได้สตอกลับด้วยนะครับ นี่ พวงหนึ่ง90 บาท <laughs> ได้สตอไปกินละ ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วครับ ตอนนี้เราก็เก็บของแล้วนะครับ จะเดินทางไปกันที่ป่าหินงามนะครับผม เดี๋ยวพา ภรรยาไปชมป่าหินงามสักหน่อยนะครับ ก็จะได้กลับนะครับ เมื่อคืนนี้เจอพายุฝนอย่างแรงครับผม ไปครับกลับบ้านกันครับผม ลาก่อนนะผาส่งตะวัน ครับ